ทุกคนและแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่บ้านเราไม่เหลืออะไรเลย
มามาเป็นอะไร
เราไม่เหลืออะไรแล้วลูก
ไม่เป็นไรนะมามายังอยู่นะ นั่นยาหนูนะ
หันไปทางไหนก็ไม่เหลือใคร
แม่บ้านคะ แม่บ้านไปไหนกันหมดคะ แม่บ้าน
มามาไม่ว่าไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วเหรอคะ
ใช่หนูหิวข้าวไม่มีข้าวกินเลย
เราจะกินอะไรกันดีอะลูก
มามาต้มมาม่าให้หนูกินน้องได้ไหม
ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวมาม่าต้มมาม่าให้นะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้พิเศษด้วยนะลูกมาม่ามีไข่ต้มให้หนูด้วย แบ่งกันคนละครึ่งนะคะ
อ่ะพี่เสีย
มาม่าเชื่อว่ามันต้องดีขึ้นนะลูก อดทนหน่อยนะ เมื่อไม่มีแม่บ้านแล้ว เราก็ต้องทำเองสินะ
มามาเดี๋ยวหนูช่วย มามาเดี๋ยวหนูช่วยนะ
ถูดีๆนะลูก
ทำอะไรเสียงดัง เออาโวยวายอยู่ได้ ฉันอยากอยู่เงียบๆเข้าใจไหม
พี่แมนจะมาทะเลาะกับปื้มทำไมก็มีกันอยู่แค่เนี้ย
ในวันที่เราไม่เหลือใคร เรายังต้องทะเลาะกับแฟนอีกเหรอ
ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ออกไปเลย ออกไป ออกไป ออกไป
ปื้มฝันร้ายอะพี่แมน
ปื้มฝันว่าอะไรอ่ะ พี่ตรงนี้นะ ไม่เป็นไร
<sighs> โชคดีแค่ฝันไป